สบายดีพี่น้องกับสบายดีท่านผู้ชมเมื่อสุผู้สุคนเด้อจ้า
สบายดีปะลุง
มากินเถื่อก่อนแซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย แมงวันพี่น้อง เถื่อนี้เลยพาสามีมากินสามีอย่างหยัง
มีเกี่ยว
สบายดีปะลุงแล้ว
สบายเลยเด้
เออแม่ก็จนลืมเลย เพิ่นเฮ็ดสะอาดสะอ้างดีพี่น้องเอ้ย แมงวันน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยบ่หลายดอก มันค่ำเลยกะแมงก็อยากมีพี่น้อง ป้าเมนูอาหารเพิ่นพี่น้อง
อืมแม่อยากกินน้ำเอาน้ำใส่
เด้นั่นน่ะใส่ได้ไหม
แม่มา
เมนูอาหารเพิ่นพี่น้อง ข้าวเปียกนะสิบสองพันนะได้เต็มถ้วยพี่น้องเอ้ย โหแล้วเพิ่นให้หลายพี่น้อง
เอาแม่เรียน อ่าฮะ เอาแม่เอาไว้
เซมี่ก็อยาก น้องแบงเฮานะบ่มาพี่น้องมาแต่เซมี่ น้องแบงเฮาได้หมู่แล้วบ่อยากมาเย็นน้ำให้แม่ได้ติแหละ เย็นน้ำให้แม่ด้วย คนสวยของแม่ สบายดีเด้อพี่น้องมื้อนี้สบายดียามค่ำๆสบายดีมาสุผู้สุคนเด้อ ทางนี้กะฝนตกแห้งๆพี่น้องอยู่ปากซองเฮา
แม่ยองนั่งข้างจ้า
มาทางแม่บ่ นั่งหากุฏิลูก ดาวเรืองกะ เมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้นะท้องเริ่มใหญ่พี่น้อง อันตอนนี้ก็ได้ประมาณห้าเดือนพี่น้อง เมื่อเดือนนี้ก็พอดีห้าเดือนเลยห้าห้าเดือนเต็มพี่น้อง ก็เป็นเมื่อยมื้อเช้านี่ก็เป็นวินพี่น้อง เป็นวินย้อนว่า ดาวเรือง แบบว่าเป็นเมื่อยเป็นหยังนี่แหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็อาการแพ้ท้องก็ยังมีอยู่เนาะก็ยังรู้สึกว่าคลื่นไส้แบบเฮาเฮาเจออาหารที่เฮาบ่มักหั้นนะพี่น้องแล้วก็คลื่นไส้อย่างเจ้งอย่างแนวบ่มักนี่เนาะคือพวก ขาไก่อย่างนี้นะเห็นนี่จะแบบรู้สึกว่าปวดฮากเนาะ ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อค่ะเราเรื่องเว้าบ่ถูกเนาะ หรือว่าเว้าผิดไป แต่ก็อาหารพวกส้มตำยังกินได้อยู่ก็กินแล้วแล้วก็
เออแม่
ปวด
นั่งตรงนั้น
ปวดอาเจียนหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เมื่อนำอาการนี่แหละจักคือบ่ได้สิเซาสงสัยคลอดพู้นแหละพี่น้องตอนแรกคิดว่าสามเดือนสิเซาเนาะอันนี้ก็จนฮอดห้าเดือนแล้วพี่น้อง ก็ยังรู้สึกว่า ยังยังแบบคล้ายๆแบบแพ้อาหารพี่น้องเอ้ยแล้วก็ แบบเห็นอิหยังที่ว่าแนวที่เราบ่มักนะ
แม่
เราจะเบื่อไปเลยพี่น้อง
ของพ่อบอก
จะได้เป่าไก่
ไปครับ
บ่าวไก่เฮาติดใจหมี่เกี๊ยวพี่น้องเอ้ย้
โอ ย
ร้านเก่า ร้านเก่าร้านเดิม
ร้านเก่าร้านเดิม
แล้วก็สั่งแบบเดิมพี่น้อง
แบบ
มักแบบเก่ามักแบบใดเอาแบบเก่า
แบบเดิมเป๊ะเลยเนาะ
บ่เปลี่ยนนี่คือเมียกันพี่น้องมักแบบนี้ก็เอาเก่าคันมักแบบใหม่เอาผู้ใหม่แล้ว
มือมือได้สิมาแบบใหม่ บ่มีบ่ บ่มือได้สิมาแบบใหม่ ฮะ เอาตอบเลยแม่มือได้สิมาแบบใหม่ อือ <laughs> พี่บ้าเอ้ย เอา
แม่
เอาน้ำ
เขาบอกมันจะอยู่
เฮาขอพักกลับนี่เด้อเอื้อย อ่ะขีบมาให้แม่ตัวใด
เขาสินี่
ถั่วงอกนะ
ไข่งอกนะเขากินอยู่นี่เขาบ่มาอยากกินนะ
เอา อันนี้เกี๊ยวใด
เออบอกกินอยากกินแต่เศษมัน กินเลยแหละ
เจ้าสิเอาหยังแม่สิคีบให้
เอาสิ
เอาซี้นบ่
หมูกรอบพอแล้วพอแล้ว
ว่าอยากเอาซี้นละลายป้าพี่น้องเอ้ย อะไรจะขนาดนี้นะพี่น้อง อืมเอาใจ เป็นไงคนสวย ป้าคนสวย ของเบาไก่เฮาพี่น้อง โอ้โหพี่น้องเอ้ย ก็แซ่บอีหลีพี่น้อง อะไรจะเป็นตาอร่อยขนาดนี้ กินนำกันเด้อพี่น้องถ้วยหนึ่งเท่าไหร่วะ สามสิบบาทเนาะเนาะ สามสิบบาทเนาะประมาณนี้เนาะ ประมาณถ้วยหนึ่งสามสิบบาทหรือว่าสามสามสิบปลายบาทน้อยหนึ่งพี่น้อง เอ้ยอย่าคือให้ควายกินนี่
ค่อยเครื่อง
<laughs> ค่อยมากินผักนะ ปรุงแล้วพี่น้องเส้นหมี่บ่ปรุงซ้ำบ่
แซ่บ
แซ่บเลย
แซ่บบ่ <laughs> บ่ได้ปรุงซ้ำ
ต้องใส่น้ำตาลเอง
<laughs> สาวจำว่าได้ปรุงแซ่บเลย หมูแค่น้ำตาลก็แซ่บเลย เส้นหมี่เนาะ
แม่เขาเอิ้นว่าอีหยังเนี่ยไข่งอกว่ะ
ฮะ อืม
ถั่วงอก อันนี้ของกิน
อืม
ในงอกบ่
เธองอก
ถั่วงอก
ถั่วงอก รู้จักอยู่บ่ รู้จักอยู่ ดาราตลกไทยอะ ถั่วงอกเด้อ
ปูต้นหัวหลายๆนะเฮ้ย
เออหนวดหนวดในลายจะจ่อยคือข่อยนี่ล่ะ
อืม <laughs> คือเจ้าอยู่ได้เนาะคนนั้น
จะจ่อยคือข่อยแล้วกัน
ต่างแต่เรามีหนวดเนาะ
ผมเราก็ยังยาวๆยอง
อืม
อ่าเจ้าเรื่องไว้ลงคลิปจังมือนะอ่าสิมาลง
เมื่อยแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เป็นวินพี่น้องเอ้ย
อันมื้อเช้านี่ก็เป็นวินหูกระดับแล้วก็ มันก็บ่มีเวลาเนาะเฮาก็เฮาขายเครื่องแน่เนาะช่วงนี้เนาะ ก็บ่มีเวลานำพี่น้องเอ้ยอยากลงอยู่
ปกตินั่น คือปีแล้วนี่ บ่ได้ลงคลิปเอ่อบ่ได้ลงคลิปเอ่อบ่ได้ขายเครื่องดอกพี่น้องเอ้ย ปีที่แล้วนี่เครื่องไปอยู่น้ำโมงพู้น
แม่น
ยามนี้นะเดือนนี้นะ
อันกับ กับคนบ่มีแน่เนาะปีปีนี้ผ่านมันกันมื้อมีมื้อบ่หั้นนะส่วนหลายมันก็มีเนาะเฮ้ยเนาะ มันก็พอได้ขายเราก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ ฝากติดตามกันคือเก่าเด้อพี่น้อง
อย่าเพิ่งเลิกอันอย่าเพิ่งยกเลิกการติดตามเลย
<laughs>
ปีที่แล้วนี่เครื่องอัน เที่ยวเพิ่งว่าน้ำโมงพี่น้องเอ้ย
ซ้ำว่าเกือบมาอยู่พุ่นเลยเนาะ
สมัยอยู่พุ่นเพราะว่า
คือหอมแต่มะนาวมะนาวมะนาวแล้วใส่มะนาว
แน่
เพราะว่าบ่ได้อั่นเปิด ร้านพี่น้องเอ้ยมันบ่มีคนขาย
ลงมาก็บ่ได้ขายเจ้าเห็นดอยจะลงมานำข่อย ขายเกือบมื้อละคู่มื้อละ สามสี่ร้อย เห็นบ่ ปีนี้ก็บ่ว่าได้ขายดีดอกหากแต่ก็ ก็พอได้ซื้อกินเนาะบ่ลงก็บ่ได้ซื้อกินเนาะเฮ้ยเนาะ บัดบ่ลงผัดเจ้าเบิ่งแหม <laughs> อยากไปเนาะไปอยู่หมดมื้อคือว่า
พอแล้วพักนะ
อ่าเจ้าอยากเจ้าก็เอาอีก
ไป
ป๊าดพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งคนเราเรื่อง
ผมกินเผ็ดโพดเฮ้ยเฒ่า เจ้ากินเผ็ดโพด
มันบ่ได้เผ็ดใด
เผ็ด
ข้อยอยากกินแบบแซ่บๆจักบาทเลย
อืมเป็นห่วงลูกท้องแน่
เราก็กินตั้งแต่พู้นล่ะ
อืมข้อยเห็นเจ้าสามเทื่อสี่เทื่อแล้ว
อือก็จะพู้นล่ะก็เราก็กินน่ะ
อืมก็พอสดลง
อ่ะข้อยบ่ได้กินน้ำมันเด้
จะได้เปิดกินแต่น้ำนะ
หือ อือๆ
มันสะท้อนแสง
มันเลยอันนั้นพี่น้อง
มันเลยมั่ว
กำลังสิมืด อืม
ของเจ้าบ่นั่งโต๊ะนอก
อืมนั่นแหละ อืมแซ่บไปเลยอืม ไปกินอยู่บ้านละโมงซ้ำนี่นะ บอกย่าว่าบ่อิ่มเด้อว่ะ
มา แบ่งกันแกะมาจอ เอาขึ้นบ่า
โอ้โอ้
อย่าสั่นดิลูก
ว้าพี่น้องเอ้ย
แม่ยังไงอ่ะ
เต็มถ้วยเลยมื้อน่ะมี
หมู
หมูกรอบบ่เผ็ดปะ
หมูแดง
กินหมูแบบหมูกรอบ
อืม
ถ้ากินแต่หมูกรอบเขาบ่กินหมูแดง
เฮ้ย เฮ้ยมาถามโรงแรมดูๆเนี่ย
ค่ะ อืม อืมพี่น้องเอ้ย
มีคนไทยมาพักโรงแรมนั่นหรูๆในทางใดวะ
อยู่บ้านนะเนี่ย
บ้านพักแถวปากซองนะ ทางลงนั่นเนาะปักเซ่แล้วเนาะ
บ่อันนี้มันก็ได้
ไม่ใช่
อันบ้านพังนิรพลนี่ก็รู้แล้ว
อืม อ่าโรงแรมหรือบ้านพักอันนิรพลเด้อ อยู่ในทุ่งคอดหกอดีน่ะ
ใคร เพิ่นมาบ่ ผู้นี้มาน่ะหรือว่าพี่น้องเพิ่น
แม่ แม่เอาได้ชูชู
อืมๆแป๊บนึง แซ่บอยู่บ่มีบ่อนติเนาะ สิเอาหยังมาติ หึ
กระดาษ
ให้มันกินอยู่บ้านบ้านกันเนี่ยเขาตื่นแล้วเนาะ กินหลายๆแบบนี้นะ แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย เป็นไดโม่ แซ่บแฮงบ่ เอาละพี่น้องคลิปนี้สิได้ลาก่อนเด้อพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สบายดีจ้า